ใช่พี่เวฟไหมคะสวัสดีค่ะ
อุ้ย ถ่ายซะใกล้เลย สวัสดีครับอาจารย์อุสวัสดีครับ นี่เรามาห้องเรียนของ MTA เป็น คลาส Drawing นะครับนี่เราอยู่กับอาจารย์ อุตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับอาจารย์
ตอนนี้กำลังสอนเสริมวิชา drawing อยู่ให้กับนักศึกษา
นี่ก็เป็นวิชาพื้นฐานก่อนที่จะไปเรียนการวาดรูปในคอมอีกทีใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมขอเดินดูน้องๆนะอาจารย์ ถูขยันถูมากเลยถูจนเข้มหมดเลย นี่มันมีอย่างหนึ่งที่แปลก เรามาดูนักศึกษาคนนี้ด้วย นี่คนนี้ น้องครับแป๊บนึงนะครับ
เอ้า
ทำไม
เอาเป็นเบส
น้องหน้าแก่กว่าเพื่อนๆเลยครับน้องเพื่อนเบนซ์เพื่อนเบนซ์นี่เพื่อนเบนซ์
เอ้ยเป็นไงมาไงวะเนี่ย
ฮะปลอมจังมึง <laughs> ปลอมมากเป็นศิษย์เก่าเหมือนกันที่มาสอนใช่ไหม
เป็นพี่น้องใช่ ใช่
อันนี้มา
เรียนจบทำงานแล้วก็มาช่วยสอนน้อง
สอนน้องใช่ไหม
ครับผมก็มาช่วยดูแลน้องแล้วก็เอาประสบการณ์จากการทำงานมา
ชอบดูแลน้องๆ
ใช่ใช่
อ๋อ
น้องเบส
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูวิชาอื่นกันว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างของ MTA โดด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 ดุ้งโดดดุ้ง เอาไหม แช่เป็นไงครับวิธีการ <laughs> วาร์ปแบบปลอมๆตัดต่อมา นี่เราก็มาถึง C6 เรียกว่าอาคารวิชาการ 6 เป็น ฐานลับของนักศึกษา MTA หรือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของนักศึกษาเรานะครับเราเข้าไปดูข้างในว่า มีห้องอะไรบ้างแล้วก็เขามีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้าง ตามมาดู อันนี้ก็จะเป็นผลงานส่วนหนึ่งของน้องๆที่เอามาโชว์เป็นงานสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วเราไปดูการวาดเขียนแล้ววาดแบบ drawing วาดดินสอแล้วอันนี้ก็คือเหมือนต่อยอดออกมา เป็นการ paint digital paint ดูผลงานหน่อยการใส่ texture ใส่อะไรเพิ่ม เอาพี่แตง
สวัสดีครับ
<laughs> นี่เป็นพี่แตงนะครับคนนี้เขาเป็นนักศึกษาที่นี่ครับพี่แตง
ครับหลายปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้ว
มีน้องเขามองมาจากข้างนอกนู้น
เนาะ
แม็กครับ
ห้องแม็กใช่ไหมครับห้องแม็กที่เอาไว้เย็บกระดาษได้เอา
ใช่ครับ
นี่มาพบกับ น้องๆ MTA ที่กำลังนั่งรออะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะครับ นี่น้องจะมีการโชว์งานเป็นงาน 2D ใช่ไหมครับน้อง
ครับผม
เดี๋ยวรอน้องเปิดงานแป๊บนึงนะครับ เรียนกับพี่แตงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียนกับพี่แตงครับ
พี่ตั้งใจทำกระโปรงกระโปรงผิวนะไม่มีกระโปรงเปิด
<laughs> ครับไม่มีครับไม่มี
เหมือนกันใช่ไหมครับเป็นใช้พิมพ์ในการทำงาน ครับ นี่แต่นี้มีการใส่ motion blur ข้างหน้าด้วยนี่ เอ้ยแก๊งนี้เป็นทำเป็นรถหมดเลยครับได้โจทย์เป็นรถเหรอพี่แตง
ได้โจทย์เป็นรถครับ
เป็นรถครับเป็นคลาสเรียนอะไรนะพี่แตง
เป็น 2D Animation ครับ
เป็น 2D Animation
2D Animation
พี่แตงช่วยอธิบายหน่อย
2D Animation ก็คอมพิวเตอร์ Animation 2มิตินะครับจากที่เห็นที่ให้น้องๆทำกัน
ตัวนี้อยู่อีกมิติหนึ่งนะเปิดไม่ได้
ครับ ยังเปิดไม่ได้ อันนี้จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เลือกคนอยู่
ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นงานแอนิเมชันของน้องๆจะเห็นว่าเริ่มแรกก็จะเป็นการวาด 2D แล้วก็ต่อด้วยการใช้ Paint ในคอมซึ่งเป็นวิชา Digital Art เป็นการ Painting แล้วก็ต่อยอดมาเป็นงาน 2D แบบนี้ก็คือใส่การขยับเข้าไป แล้วเดี๋ยวอีก step หนึ่งเราจะไปดูงาน 3D กัน ไปเลยครับ อุ้ยกล้องมาเร็วจัง ปลอมปลอมปลอมมากเลยดูปลอมมากเลยนี่ทีนี้เราก็มาถึงคลาสของการเรียน 3D เป็นการทำโมเดล 3D เราเข้ามาดูงานน้องกันน้องจะไม่เขินเราจะดูแบบ จ้องดูเลยไหนนี่ตัวนี้เป็นน้องมีชื่อไหมน้องหลามน้องหลาม นี่ แล้วชุดฉลามนี่คือเราออกแบบเองเลยหรือว่าไปเอาชุดจากในเกม มันไม่ตอบว่าไปเอาชุดจากตลาดอะไรอย่างนี้ไม่มีมุกไม่มีอะไร เอายังเปิดไม่ได้นะครับโอเคครับนี่สีสัน นี่อันนี้คือเป็นคัพเค้กใช่ไหมครับ
ครับ
ทำไมไม่มีแบบคับอกคับใจพี่มาถ่ายแล้วไม่มี
อืม
อันนี้เราได้โจทย์เหมือนกันใช่ไหมว่าให้ทำเป็นตัวละครในเกม Fall Guys ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เราออกแบบเองสีอะไรเงี้ยเราชอบอะไรก็ใส่
ชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นเลยครับ
อ๋อ หมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ไม่มีมุกอะไรเลยเหรออุตส่าห์ปูให้
เกินครับ
เขินคนนำถ่ายก็เขินเหมือนกัน มาดูของน้องคนถัดไปนะครับ เอ้าปิดเฉยเลยครับไม่อยากให้ดู อันนี้เป็น อะไรเป็นตัวหมูเหมือนชุดหมูใช่ไหมครับหลักๆก็จะเป็นโจทย์ของเกม Fall Guys แล้วก็ให้น้องๆ ปั้นออกมา เป็นสไตล์ของตัวเองคนนู้นปั้นเหมือนคนจริงเลยอ่ะ เหมือนคนจริงเลยครับไม่มีแก้มุกหน่อยแล้วแม่ไม่ใช่พี่นั่นมันหน้าจอคอมเฮ้ยน้องนี่น้องคนนี้เปิดได้แล้วเอ้าตัวนี้ซ้ำนี่หว่าไปตัวอื่นมีกางเกงในสีชมพูด้วยไง นี่เป็นตัวอะไรครับ
ไดโนเสาร์ค่ะ
ไดโนเสาร์อ๋อ ใช่ตอนแรกนึกว่าจระเข้นึกว่าจะตอบว่าจระเข้ก็เป็นโจทย์เดียวกันของนักศึกษา MTA ก็เราไปดู 2D มาแล้วเราเห็นการปั้น 3D โมเดล ทีนี้เดี๋ยวมีงานสาธิตของอาจารย์แบบ advance ขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราไปดูกันนะ พี่แตง
อันนี้ไม่ใช่ของพี่
อันนี้พี่แตงปั้นสวยมากเลยครับ
ไม่ใช่ของพี่อันนี้เป็นตัวอย่างงานของอาจารย์ครับ
อ๋อเป็นอาจารย์ที่เขามาสอนแล้วมาปั้นโชว์ใช่ไหม
อาจารย์ที่สอนวิชานี้ ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูการทำแอนิเมชันข้างบนกันพี่แตงอย่าเดิน
ครับผม
<laughs> หนาวหนาว ไปครับ
ไปฮะ
โอ้โหบันไดหลายขั้นเหลือเกินครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ทิว อ่ะนี่ก็เป็นอีกเขาเรียกรุ่นพี่คนหนึ่งที่ได้มาสอนจบแล้วก็มาสอน อ้าวพี่ดิว พี่ดิวโบกมือ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้คือทีเด็ดของเมเจอร์เลย เมเจอร์เลย motion capture เรียกได้ว่าแทบจะครบวงจรอันนี้เป็นเขาเรียกเทคโนโลยีการ capture ร่างกายมนุษย์ได้ลักษณะการเคลื่อนไหวที่แบบเขาเรียกว่าถูกต้องแล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมพวกงานเกมงานโฆษณาต่างๆนี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ของน้องไม่ใช่ชุดประดาน้ำนะเป็นชุดสำหรับการใส่ motion นี่ ห้องอยู่ในนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทคโนโลยีตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง อุ้ย เดี๋ยวทำอะไรกันครับ นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ชุด mocap ครับผม
กำลังมั่วสุมอะไรกันอยู่หรือเปล่าครับ มีใครช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่านี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือชุด mocap นะครับ เอาไว้สำหรับการแสดง mocap
อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> อันนี้คือเป็น กล้องในการจับ motion ของ คนแสดงก็คือมันจะส่งสัญญาณแสงไปที่ตัวแสดงแล้วก็สะท้อนกลับไปที่กล้องแล้วก็ส่งค่าไปรวมในคอม อธิบายถูกไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล มัวแต่ใส่ชุดกันอยู่ เดี๋ยวรอเขาใส่ชุดเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
สำหรับนี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่หลังจาก นักแสดงแบบทำท่าทางไว้แล้วครับ ก็จะเป็นการตรวจจับตามจุดต่างๆ
คือมันจะขยับตามคนข้างในที่เขากำลังขยับอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันขี้ก้างเหมือนในตัวแสดงเมื่อกี้เลย <laughs> เหมือนกันเลย
ใช่ครับ
นี่เป็นไงเทคโนโลยีของเมเจอร์เรา เรียกได้ว่างาน cap งาน animate งาน 2D งานโมเดลมาเต็มทีนี้เดี๋ยวเราไปดูงานแอนิเมชันที่เป็นการ animate มือกันบ้างเรียกว่าคลาสสิก ได้ <laughs> เรียกได้ว่านี่ห้องนี้ก็เป็นห้องนักศึกษาเขากำลังทำ เรียกเป็นโปรเจกต์จบเป็น thesis เกี่ยวกับการ animate นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเขามีวิธีการยังไง อันนี้คือเราเป็นงานแอนิเมชัน
ครับ
ใส่การขยับเข้าไป
ครับ
เมื่อกี้เราพาไปดู mocap มาแล้ว
Mocap Motion Capture
ส่วนอันนี้เป็นงาน animate มือ
Animate มือครับ
มันต่างกันไหมระหว่าง
Motion Capture มักจะใช้ในด้านอุตสาหกรรมเกมมากกว่า ในด้านของ Animation คือเราจะเน้นพวก acting over acting อะไรประมาณเนี้ยครับทำให้มันดูแบบ
สิ่งที่คนแสดงไม่ได้
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็เหมือนกับ เป็นการใส่ชีวิตให้ตัวละครเลยดิ
ใช่ครับผม
เป็นพระเจ้าครับเราเป็นพระเจ้าในการ
<laughs> ใช่ครับเราสามารถ
สร้างชีวิตให้ตัวละครสำหรับน้องๆคนไหนสนใจอยากศึกษาก็ ต้องมาเรียนกับเราครับ ที่ไหนขายของหน่อย
มัลติมีเดีย
จำชื่อไม่ได้
แอนิเมชันและเกม
เรามาเจอกันได้นะครับที่วัดไลลักษณ์มัลติมีเดีย
แอนิเมชันและเกม ครับผม
จำชื่อไม่พูดงงไปหมดแล้ว
ไม่มั่นใจเลย
เราก็เห็นกันไปแล้วนะครับการเรียนการสอนของ Major MTA แต่ว่ามันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปไม่ได้นั่นก็คือการทำเกมนั่นเองเมื่อกี้เราไปดูเรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันละเดี๋ยวทีนี้เราจะพาไปดูน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับเกม ไปเราไปรบกวนน้องกันดีกว่า สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับอันนี้ทำงานกันอยู่ใช่ไหมอันนี้เรา ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าเราเรียนเกมเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
ก็ตอนเริ่มแรกเลยก็จะมีการทำเข้าใจว่าเกมเนี่ยมันสรุปยังไง game design แล้วส่วนของโค้ดแล้วก็จะมีพวก level design
หลักๆก็คือเราทำเกมเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องการเขียนโค้ดด้วยแหละใช่ไหมแล้วก็
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับแอนิเมชันอะไรเงี้ยเราก็ได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้วก็เอามาใส่ในเกมของเราด้วยใช่ไหม
การ ใช่ครับ
ยากไหมครับ ไม่ยากไหมที่เราจะพูดเนี่ยเรานั่งนิ่งเลยเนี่ย
ก็
<laughs> ยอม มีพอจะมีตัวอย่างเกมให้พี่ลองเล่นๆดูสักหน่อยไหม อ๋ออันนี้เป็นอ๋อนี่เวลาหน้าต่างโค้ดมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ก็นี่เป็น ครับกำลังลองตอนนี้กำลังเขียนโค้ดในส่วนของ Dialog อยู่ครับ
โอ้เห็นแล้วลายตามันดู
อันนี้เวอร์ชันเก่านะอันนี้ยังเป็นเหมือนยังเป็นตัว prototype อยู่ครับก็พวกโมเดลก็ยังไม่ได้เอามาใส่
เฮ้ยแต่สีสันนี้ สวยจะได้นะเนี่ย เยอะไหมงานเยอะไหม
เยอะ
เยอะไหมเพื่อนอยากช่วยเยอะไหม
ก็ช่วยอะไรครับเนี่ยคนนี้เขาก็ทำโมเดลให้แล้วก็คนนี้จะคอยประสานงาน
อ๋อก็คือมีการแบ่งหน้าที่กัน
ใช่
ทำคนนึงทำ art คนนึงทำโมเดลแล้วเราก็มาโค้ดรวมทุกอย่างเป็นเกม
ครับ ครับ
เป็นไงเด็กเมเจอร์เรา <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของน้องๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราให้น้องทำงานก่อนเพราะว่างานนี้น้องเขารีบนะเรามากวนน้องเขา ก็จบไปแล้วกับการพาทัวร์หลักสูตร MTA ว่ามีอะไรบ้างเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาร่วม กันเป็นครอบครัวเดียวกันมาเรียนรู้งานแอนิเมชันหรือว่างานเกมก็มาสมัครได้นะครับที่ไหนครับอาจารย์
หลักสูตรเทคโนโลยีมัลติมีเดียแอนิเมชันและเกมครับ
ก็จบไปแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับขอกินข้าวแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ
ใช่พี่เวฟไหมคะ
ครับผมเป็นไรครับองค์ลงหรือเปล่าครับมีตัวตนมีตัวตน ใครก็แทงดาบปักดาบ